นิยายวายเรื่อง มีคุณไม่มีปะป๋า โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย เรื่องราวกล่าวถึงณัชชานนท์ภาสกร ชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาสวยราวกับผู้หญิง เขาคนนี้เคยมีอดีตที่ไม่ค่อยดีนักกับซุปตาร์คนดังอย่างกันกวีมหาสกุลโชติ เพราะณัชชานนท์ไม่อยากขัดขวางความก้าวหน้าของคนรัก เขาจึงเลือกที่จะเดินหนีจากมาโดยที่เขาไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่มีพยานรักติดท้องมาด้วย ณัชชานนท์พนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ผู้ซึ่งมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย เพราะเขามีภาระที่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูลูกสาวอีกหนึ่งคน ณัชชานนท์จึงต้องออกไปหางานพิเศษ นั่นคือการไปเป็นผู้ช่วยดูแลศิลปินตามสถานที่ต่างๆ แต่แล้ววันหนึ่งเขากลับได้เจอกับกันกวี หนำซ้ำยังต้องมารับงานที่เกี่ยวข้องกับอีกฝ่าย แม้ณัชชานนท์อยากปฏิเสธ แต่เพราะคำว่าเงินเขาจึงต้องยอมทน ในขณะเดียวกันก็ต้องเก็บความลับเรื่องลูกไม่ให้อีกฝ่ายรู้ ส่วนกันกวีซุปเปอร์สตาร์คนดังของประเทศไทย ในมุมที่ใครหลายคนรู้จัก กันกวีคือนักร้องนักแสดงทรงอิทธิพล แต่อีกมุมหนึ่งในชีวิต เขาเป็นคนเอาแต่ใจ ชอบใช้ชีวิตแบบเพย์บอย ควงทั้งสาวทั้งหนุ่มที่อยู่ในระดับฐานะเดียวกัน โดยไม่มีคนรักเป็นตัวเป็นตนมานาน แต่ใครจะรู้ว่าในอดีตเขาเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครบางคนมาก่อน อย่าลืมติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ทางช่องน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายเร็วๆนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตข่าวสาร และนิยายเสียงตอนใหม่